สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ 18 เมษายน 2556 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,368.80 มีการย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,365.93 และมีการขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,394.60 ปิดตลาดไปบริเวณ 1,376.50 บวกจากวันก่อนหน้าประมาณ 7.41 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ การขยับขึ้นของราคาทองคำวันนี้ยังถูกกดดัน หลังจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF ได้ปรับลดคาดการณ์การขยายตัวเศรษฐกิจโลกสำหรับปีนี้และปีหน้าลง โดย IMF ปรับลดคาดการณ์การขยายตัวเศรษฐกิจเพื่อพิจารณาถึงการตัดลดงบประมาณรายจ่ายของรัฐบาลสหรัฐ และปัญหาของสถานการณ์ในกลุ่มยูโรโซน ขณะที่ข้อมูลเศรษฐกิจการขยายตัวของจีนยังอ่อนตัวลง ยังคงเป็นปัจจัยกดดันต่อทิศทางราคาทองคำ ประกอบกับ Moody's Investors and Service ได้ปรับลดแนวโน้มอันดับความน่าเชื่อถือของจีนลงสู่ระดับเสถียรภาพจากเชิงบวก ซึ่งเป็นการทบทวนในแง่ลบเป็นครั้งที่ 2 ของสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือต่างประเทศในสัปดาห์นี้ ขณะที่นักลงทุนยังมุ่งจุดสนใจไปที่นโยบายการเงินของกลุ่มยูโรโซน หลังจากนายเจมส์ วีแมน กรรมาการธนาคารกลางยูโรโซนหรือว่า ECB เปิดเผยต่อ Wall Street Journal ว่า ECB อาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอีกครั้ง หากภาวะเศรษฐกิจในยูโรโซนย่ำแย่ลง โดยอัตราดอกเบี้ยที่ลดลงในกลุ่มยูโรโซน และการขยายตัวเศรษฐกิจที่ซบเซาในประเทศที่พัฒนาแล้วอื่นๆ จะช่วยหนุนความน่าดึงดูดใจของสกุลเงินดอลลาร์ โดยเฉพาะขณะที่ตลาดคิดว่าธนาคารกลางสหรัฐอาจจะคุมเข้มนโยบายการเงิน โดยการชะลอการซื้อสินทรัพย์ในปลายปีนี้ ซึ่งยังคงเป็นปัจจัยลบกดดันทิศทางราคาทองคำ สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ SPDR ยังมีการขายทองคำออกมาต่อเนื่อง โดยวันนี้ขายออกมา 11.130 ตัน มีการถือครองทองคำณระดับ 1,134.791 ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares มีการถือโลหะเงินเท่าเดิมณระดับ 1451.01 ตัน ภาพรวมการเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ 23.26 มีการอ่อนตัวลง 0.11 ตลาดน้ำมันดิบไนเม็กปิดตลาดไปณระดับ 86.68 มีการอ่อนตัวลง 2.04 สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ 1.3032 มีการอ่อนตัวลง 0.0145 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ 82.622 มีการแข็งค่าขึ้น 0.784 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำยังได้รับปัจจัยหนุนจากกระแสข่าวที่ว่าผู้กำหนดนโยบายสายพิราบบางคนของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดส่งสัญญาณว่าพวกเขาไม่พร้อมลดขนาดมาตรการผ่อนคลายมากเป็นพิเศษของเฟดในเร็วนี้ ถึงแม้ว่าผู้กำหนดนโยบายบางคนคาดว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะปรับตัวไปในทิศทางที่ดีขึ้นในปีนี้ แต่อย่างไรก็ดีมีความเป็นไปได้สูงที่เฟดจำเป็นที่จะต้องเข้าซื้อตราสารหนี้ต่อไปจนถึงฤดูใบไม้ร่วงของปีนี้ ขณะที่ราคาทองคำยังถูกปัจจัยลบจากการเปิดเผยของรัฐมนตรีคลังไซปรัสที่มีการเตรียมขายทองคำสำรองบางส่วนในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า โดยนายฮาริส จอร์เจียเดส รัฐมนตรีคลังไซปรัส กล่าวในวันนี้ว่า ไซปรัสวางแผนจะขายทองคำสำรองบางส่วนภายในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ แต่การขายดังกล่าวต้องได้รับการอนุมัติจากธนาคารกลางไซปรัสซะก่อน นับเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ของบอร์ดธนาคารกลางที่จะพิจารณากำหนดรายละเอียดที่ชัดเจน โดยนายจอร์เจียเดสมีการให้สัมภาษณ์กับรายการทีวีบลูมเบิร์ก โดยนักลงทุนในตลาดทองคำยังคงจับตาดูการประชุมของ IMF World Bank และ G20 ที่จะมีการถกในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและสงครามค่าเงินในสัปดาห์นี้ โดยผู้กำหนดนโยบายทั่วโลกจะมีการหารือถึงผลการกำหนดถึงมาตรการผ่อนคลายการเงินแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในการประชุมที่กรุงวอชิงตันในสัปดาห์นี้ รวมถึงการที่ธนาคารต่างๆจำเป็นต้องใช้มาตรการยุติในการอัดฉีดเงินทุนดอกเบี้ยต่ำเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ ธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า BOJ ได้ร่วมกับธนาคารกลางชั้นนำอื่นๆการดำเนินนโยบายกระตุ้นแบบเชิงรุก โดยสัญญาว่าจะอัดฉีดเม็ดเงิน 1.4 ล้านล้านดอลลาร์ภายใน 2 ปี ซึ่งทำให้เกิดความตึงเครียดเรื่องสงครามค่าเงิน โดยนักลงทุนยังจับตาดูว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของญี่ปุ่นจะเป็นวาระสำคัญในการหารือเรื่องภาวะเศรษฐกิจโลก โดยเฉพาะเรื่องผลกระทบต่อราคาสินทรัพย์และความเสี่ยงที่เกิดขึ้นแรงซื้อขายและเก็งกำไร สรุปภาพรวมการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,330 1,320 และ 1,305 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,363 1,372 และ 1,388 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำยังเผชิญกับโซนแนวต้านบริเวณ 1,400 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทำให้ราคาเริ่มดีดตัวขึ้นในระดับจำกัด เบื้องต้นประเมินแนวต้านระยะสั้นระดับ 1,362 หากผ่านไปได้จะมีแนวต้านถัดไประดับ 1,372 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ โดยนักลงทุนที่มีการถือครองทองคำอยู่ หากราคามีการดีดตัวขึ้นไปอาจจะพิจารณาแบ่งทองคำออกขายบริเวณโซนแนวต้านดังกล่าว ขณะที่แนวรับประเมินไว้ระดับ 1,330 หรือ 1,320 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ โดยหากราคามีการหลุดโซนดังกล่าวอาจจะมีการย่อสู่แนวรับถัดไประดับ 1,305 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ อย่างไรแล้วยังแนะนำนักลงทุนให้ชะลอการเข้าซื้อทองคำเพื่อรอดูการตั้งฐานของราคาทองคำอีกครั้ง ขณะที่ราคาทองคำยังคงมีการแกว่งตัวผันผวน โดยสำหรับนักลงทุนที่มีการถือครองทองคำไว้ ยังคงต้องมีการตั้งจุดตัดขาดทุน สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ